ไอมี่ ภิญญดา โต๊ะพ่อ เสริมทัพนครนนท์ลุยเลกสอง สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นครนนท์ทีมในศึกเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบแปด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ก็ได้ยืนยันแล้วนะครับที่จะคว้าตัวไอมี่ ภิญญดา โต๊ะพ่อ หัวเสาทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เข้าร่วมทีมนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเลกที่สอง ซึ่งไก่ฟ้ามหาการนะครับเพิ่งได้เปิดตัวดินทิจาซางนะครับ อดีตบอลเร็วกัปตันทีมชาติเวียดนามในวัย สามสิบ ปี เข้ามาร่วมทีมในเลกที่สอง เป็นผู้เล่นโควต้าต่างชาตินะครับ ซึ่งขณะเดียวกันการเสริมตัวผู้เล่นในเลกที่สอง นครนนท์ก็ยังคว้าตัวไอมี่ ภิญญดาโต๊ะพ่อ หัวเสาในวัย สิบแปด ปีเข้ามาเสริมทัพอีกคน โดยภิญญดาเคยติดทีมชาติทั้งในชุด ยู สิบแปด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเม็กซิโก และสามารถคว้าอันดับที่สาม กับ ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศคาซัคสถานนะครับ น้องไอมี่นะครับยังเคยลงเล่นให้กับวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกมาแล้วกับโอพาส สามหกเก้า วี ซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ และสวนกุหลาบนนท์ วี ซี ในรายการโปรชาเลนจ์ สองพันยี่สิบเอ็ด รวมไปถึงไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ และยังย้ายไปเล่นในลีกประเทศมองโกเลีย ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ในช่วงต้นฤดูกาล ซึ่งนครนนท์จะลงสนามในเกมแรกในศึกครั้งนี้นะครับ วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสาม ในเลกที่สอง ด้วยการพบกับนะครับนัดแรกนะครับ พบกับ ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์ส ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิ กรุงเทพมหานคร แฟนๆวอลเลย์บอลสามารถชมการถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน ทู ไอ ดี ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพของนครนนท์อีกหนึ่งกำลังนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่านครนนท์จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะทำผลงานได้เป็นสี่ทีมสุดท้ายเป็นผลสำเร็จได้หรือไม่นะครับ ก็เอาใจช่วยน้องไอมี่ภิญญดาโต๊ะพ่อด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ